สนใจล่ะ
พี่หนูไม่อยากดูอะไรแบบนี้ป่ะ
หมายถึงถอดกางเกงยีนแล้วยังมีกางเกงวอร์มข้างในอีก
โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกติดตามทุกท่านนะครับอันนี้เราก็มาถึงการเล่นกับชิคาโก้เป็น
ใครใส่
EP ที่2นะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดสักกี่ตานะครับ มาเริ่ม stream ครับ
ชิคาโก้คนหล่อนะครับ
อืม
เพิ่งเปิด stream เมื่อกี้เลยโก้ ไม่รู้โก้เล่นอีกกี่ตา ถ้าโก้ลงพี่ลงด้วย ถ้าลงถ้าสมมติว่าตานี้เล่นจบพี่ก็ลงเลย พี่ก็ลงเลย ตาเดียวเนี่ย stream ตาเดียวนี่แหละ
คือมันเป็น คือถ้าผมลงตอนนี้คืออาจจะเป็นแค่คลิปนะพี่นะ
<laughs> ลงทำเป็นให้คลิปเหรอไม่แต่พี่เปิด
ดีพี่
stream แล้วนะ ตอนนี้พี่เปิดแล้วนะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลย stream YouTube โก้ช่องนั้นแหละ ช่องนั้นแหละ ช่องที่โก้เห็นช่องนั้นแหละ เออ ขึ้นแล้ว
อืมช่องโอ้โห
ไม่โก้ไม่ต้องดูพี่เดี๋ยวถ้าโก้ดูพี่เน็ตโก้จะบินไม่ต้องดู ให้พี่รู้พี่ให้รู้ว่าพี่ stream ใน YouTube นะ ตอนนี้
โอเค
อย่าเปิดโก้ ไม่ต้องกดไลค์ให้ด้วยโก้ เพราะ stream ไม่มีย้อน stream เสร็จปุ๊บก็ลบทิ้งทันที
พี่ดีเขาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
เล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูให้
Hyper Scape อ๋อเกมใหม่
นี่แฮปเปอร์
พี่อยากเล่น Sea of Thieves อ่ะ โก้มีไหม
เอา
ไม่มี
ราคาไม่น่ารัก
พี่ราคามัน
ข้อสอง
ไม่พี่มี
469 เลย
Sea of Thieves พี่มี Raft แต่พี่ไม่มี Green Hell สาเหตุที่ไม่ซื้อ Green Hell ก็คือว่าไม่นึกว่าจะมีคนมาเล่นด้วย
รับนะ
Green Hell เนี่ย ถ้าตอนนั้นพี่ซื้อไว้ก็จบแล้ว
พี่มันไม่ใช่ชื่อว่า Green Hell
ชื่อว่าอะไร
ยิน
ไม่รู้ก็ไม่เคยเล่นอ่ะ ยังไม่สนใจด้วย แต่ว่าเกม Raft อ่ะ
แต่ที่ กินเห็น
โก้เกม Raft อ่ะ มันให้อารมณ์เหมือนเล่น The Forest อ่ะ พี่เลยซื้อเก็บไว้ แต่พี่ยังไม่เคยเล่นนะ
ใช่พี่เปิดรับเปิดรับเลยเปิดรับเปิดรับมากเปิดรับมากเล่นรับเล่นรับ
Raft หมดแล้วนะ
นะครับ
Raft หมดแล้วนะแต่
เล่นรับได้นะเล่นรับได้นะ
ไม่น่าจะเล่นอ่ะ ไม่น่าจะเล่นอ่ะ ลำพังแค่ Dead by Dead by กับ
ได้ยิน รับ
PUBG Mobile 2เกมก็ไม่ไหวละ
ได้ยินรับแล้วหิวข้าวเลยครับ
รับไก่
ตัวอะไรอ่ะ
รับไก่
ลาบไก่ลาบไก่ลาบเป็ดลาบนกลาบ
ตัวอะไรอ่ะ ตาดำใส่มานะครับ ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ตาดำติดครับ แต่ไม่เห็นตัวไมเคิลกับ
I don't know brother I don't know
ไอเนี่ย ไอตัวอะไรนะ
brother
ตัวที่ มันเอียงคอได้
Go face
อ่ะ
go face go face go face
เออ Ghostface Ghostface Ghostface
อ๋อ
go face go face
ไม่ใช่ Ghostface ไม่ใช่ Ghost Heavenly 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 Heavenly
He believe he believe he believe
โอ้ยนะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ไม่อยู่ ไม่อยู่เจอเพื่อน
he believe
เจอเพื่อน เจอเพื่อน เจอเพื่อน
he believe อยู่กับพี่โยก
เจอผู้หญิงอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โยกอยู่กับพี่
อยากเข้าห้องน้ำมากพี่อยากเข้าห้องน้ำมาก
เจอผู้หญิงอ่ะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
ห้องน้ำมาก
He believe อยู่กับพี่
อยากเข้าห้องน้ำมาก
ใช่ไหมใช่นะ
อยากเข้าห้องน้ำมาก
อยู่ตรงนี้ ปวดขี้แล้วนะน้องกิ๊ฟไปขี้ได้ครับผม
เอา
ไม่ใช่
ขี้ไปคำหยาบคาย
เอาเหรอ
ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้น
โก้
ฮิบิลลี่อยู่กับพี่พาไปขี้
พี่50 60 เปอร์60 เปอร์60เปอร์60เปอร์
น้องกิ๊ฟ ปวดฉี่ โอเค
สวยโก้สวย
มาก
60เปอร์นี่ใช่นักร้องเมื่อก่อนแบบว่าที่ร้องเพลงวิทย์หลายหลายใจอ่ะ
วิทไอเปอร์หรือเปล่า เอ้ยฟังบ่อยนะ ระเบิดไปหนึ่งทีมันมาหาแล้วเนี่ย
เนี่ย กินเฮนหรือเปล่า
พี่ถ้ามันเข้ามาหาหนูตอนนี้คือมันดักหนู
ไม่มาเจอเพื่อนอยู่
ออกไม่ได้แน่ๆเพราะว่า มันเข้าได้ทางเดียวอ่ะ
เหรอ
ถ้ามันเข้ามาหนูก็ออกไม่ได้แล้ว
เข้าได้ทางเดียวคือเข้าทางตรง
ไม่คือมันเป็นห้องหน้า
อยู่ชั้นสองกับเพื่อนชั้นสองบ้านเทพบ้านเทพกับเพื่อนชั้นสอง
ที่เพิ่งเสร็จวะ
นั่นไง พี่มันวืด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 พี่มัน
สวย
อยู่ไหนกิ๊บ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 อยู่ไหน
วืดพี่มันวืด พี่มันวืดพี่มันวืด พี่มันวืดพี่มันวืด
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองฆาตกรอยู่ชั้นสอง
กิ๊บอยู่ไหนกิ๊บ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 ไหน
ฆาตกรอยู่ชั้นสอง
มันวืดมันวืดสองทีมันวืดสองทีมัน
สวยสวยข้างบนมีไม้แผ่นหนึ่งพับเลยพับเลยพับเลย
ไม่หนูลงมาข้างล่างหนูวางข้างล่างหนูลงข้างล่าง
สวยสวยโอ้โหปั่นได้เครื่องหนึ่งสวย
ลงมาก ลงมากลงมาก
ระวังโดนเลื่อยระวังโดนเลื่อย
ลงมาก ชิบหายแล้วเดี๋ยวตีหนึ่งที
ตายยากตายยากตายยาก
มีชิบหายออกครับมีชิบหายออกมา พี่รับให้ไป โอ้โหมันไม่ไล่พี่เลย คลิป
พี่มันจะเอาหนูพี่มันจะเอาหนู
หนีไปหนีไป โอ้โหพี่วิ่งไม่ทันมันว่ะ ไปไปไป ไปมันไม่ตีพี่เลย
มันไม่เอาหนูมันเอาหนูมันเอาหนูเอา
มันไม่ตีพี่เลย เออมันตีพี่แล้วไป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 
พี่มันจะ ไม่เอาหนูต่อไม่เอาหนูต่อไม่เอาหนูเอา
พี่รอให้
สวยโก้สวยโก้สวยโก้
แล้วอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว
โก้สวยโก้สวย
สองทีสองทีมาไล่ผมต่อมาไล่ผมต่อ
ทำดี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 
เมื่อกี้หนูวิ่งผิดแต่หนูวิ่งเข้าซอกเฉยเลยอะ เหมือนจะทิ้ง
โก้มีฮิวใช่ไหม มีปะ
อาจจะ
ไม่เรื่อยเลยอะเขาตีอย่างเดียว
อุ้ยโอ้โหติดสไลเดอร์เด็ก
อะไรเด็ก ใครซ่อมกันอยู่สองคนตรงนั้น
ติดสไลเดอร์เด็ก
มันอุ้มไปไหนอะ
ช่วยน้องด้วยครับ
นอนล้มข้างถังขยะอะไรเนี่ย
ติดสไลเดอร์เด็ก โอ้โหจะถึงไม้อยู่แล้ว
ทันไหม
กลับไหมเอ่ย
มันอุ้ม
ไม่กลับไม่กลับไม่คิวยาว
ครับ
โอเค ใครไปช่วยใครไปช่วยใครไปช่วยไหม
ไม่มี ไม่มีเลยที่เดินติดสไลเดอร์เด็ก
มัน หนูลงหาซ่อม
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปปั่นเครื่องเดิมก่อนเครื่องเดิม 70% แล้วเสียดาย
โอเคโอเคพี่
เขาไม่ค่อยเก่งเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
โอเคมาก
เขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
โอเคมากเจอโทร
พี่หลุดพี่หลุดพี่หลุด
เหรอ
มันสอน
พี่หลุดพี่หลุด
ตัวสองสอนตัวสองสอนถอนแล้วกันถอนถอน
อยู่ดีๆพี่ก็หลุด อยู่ดีๆพี่ก็หลุด
ถอน
เอ้าเขาค้างเขาค้างเอ้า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 
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้ เอ้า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 
ไม่เป็นไร
เขาตีเรื่อยๆเลยอ่ะเหมือนเขา
ไม่เป็นไร เอา
อย่าไว้ใจฆาตกร
เหมือนคอมเขาไม่ดีแหละ
ก็อาจจะทำให้เรา
มันคอมเขาไม่ดี
สบายใจ
และและอยู่ดีๆเขาก็เขาจะไล่พี่แต่อยู่ดีๆเขาก็วิ่งไปกระทืบไม้
วิ่งไปหาปุ๊บ ไม่เขาก็ทืบไปก่อนค่ะ
แล้วเขาก็กำลังเดิน เดินสไลด์พี่มา
อะไร
ใช่แล้วเขาเดินออกขวาไปทางเครื่อง
โก้จุกได้ 3เครื่องโก้เก่งมาก
เขาออกขวาไปทางเครื่องสำเร็จ
โก้
ออกขวาไปทางเครื่องสำเร็จ
พี่อยู่ฆาตกรอยู่กับพี่
ออกขวาเฮ้ยกิฟจูไม่ใช่ผมพี่
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
อยู่กับพี่มาไปขี้จะฮิวบิลลี่อะไรเงี้ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่อยู่ไหนล่ะ
อยู่กับพี่
อ๋อ
เอ้ามันหลงอ่ะ
กิฟอยู่กับพี่อัพ
อยู่พี่เอา เปิดใหม่
<chuckles>
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่เคย
อะไรอ่ะมันไปไหนอ่ะเออไปก็ได้
เอา
อ่ะ
เหมือนน้อยใจเออไปก็ได้
มันไปไหนแล้ววะ กำลังมันเลย
พี่ตามหลังพี่อยู่ตามหลังพี่
ตกใจเอาวิ่งของใครเนี่ย ใช่ เปิดมาแล้วเมื่อกี้ใคร
พี่ทำพี่ทำ
เมื่อกี้วนไม้สองแผ่นอ่ะเดินไปพับฆาตกรงง เอ้าฆาตกรอยู่กับเพื่อนอยู่กับ ชื่ออะไรอ่ะ เออนั่นแหละ
พี่ก็เสร็จแล้วพี่ พี่วิ่งทำทำไม
<chuckles> พี่มา
พี่หาคือตัววิ่งทำทำไม
พี่มาปกป้องเขากำลังมาเว้ย
มันมาเลย
อยู่กับพี่นะ
เออ
อ้าว
อ้าว
อยู่กับพี่นะ อ้าวอยู่กับตังตัง ไม่มีเครื่อง
ใช่ไม่มีเครื่องแล้วเครื่องอะไร
หลุดนะ ไม่เขาเจอผู้หญิงอีกแล้ว เจอโก้ปะใช่โก้ปะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมสวยกว่านั้นผมสวยกว่านั้น
ถ้าไม่ใช่โก้ก็อีกคนหนึ่งอ่ะ
หนูแล้วแหละ พี่โก้เอาวิ่งตามทำไมเนี่ยเจอพี่โก้ก็เจอหนูพี่โก้ก็วิ่งตามขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปั่นเครื่องดีกว่า
พี่โก้หนูเดินไม่ได้อย่าบล็อกหนู
เอาฟัง <chuckles>
<laughs> อย่าบล็อกหนู
มันจะลงไปรูนั่นมันจะลงไปรูอีกนั่นแหละ
พี่เดินมาบล็อกหนูน้องก็รู้นั้นไม่ได้เอาชน
เป็นห่วงพี่เป็นห่วง
เขาแหลกเหรอเฮ้ยเขาเลื่อยแล้ว
เราสตาร์ทแล้ว
เอาแล้ว
เขาเลื่อยไปไหนล่ะ
เลื่อยมาหาผมมาหาผมอยู่กับผม
พี่
เอ้าหนู
คือต้อง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
วิ่งกับ แพ้
อยู่กับเพ่ว่ะ
อยู่กับพี่ครับอยู่กับพี่ครับ
อยู่กับแพ้ไอ้น้องั
ม นกลับไปที่เดิม มันกลับไปที่มิกแก
มันวิ่งไล่ วิ่งไล่มันวิ่งไล่ใครมันไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่มันไม่เจอใครเลยตอนเนี้ย มันไม่เจอใครเลยตอนเนี้ย
มันวิ่งมัน
มันวิ่งมันทำอะไรเนี่ยมันไม่เจอใครเลย
น้องเป็นน้อง
หนูจะหาเครื่องพี่จะเอาพี่ค้นอะไรนั้น
พี่กำลังค้นหาผ้าอนามัย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาอนามัยอะไรเรามันมาแล้วนะ
พี่จุ๊บมาเอง
ระวังมันทุบหลังแล้วนะค้นหาอะไรนะ
พระเอกไล่กิฟมันชอบกิฟมากว่ะหุยหุย หุยมันชอบกิฟมากกิฟดูดิมันไล่กิฟอย่างเดียว
ต้องมาชอบหนูต้องมาชอบหนูหนูอยากอยู่คนเดียว
พี่ดูดิ
อยากอยู่คนเดียวเอาไปไหนแล้วนั่นไปไหนแล้ว
หุยหุย หุยหุยกิฟมัน
เอ อมันชอบกิฟมากๆ
น้องมันแบบ
มันทำท่าเล่นไม่เป็นหรือเปล่าวะ
น้องผู้ชาย
ใช่เหรอระวังโนวันนะเพราะเทมถอนมันเดียวนะ
วัน
มันทำท่าเล่นไม่เป็นหรือเปล่าวะ
จำท่าอะไรไม่เป็นเลยนะ
เออ
ท่ามันเป็นไงท่าอะไรเป็น ท่า
ครับนั่นน่ะมัน
นี่แขวนครั้งแรกปะ
ไม่แขวนด้วยเว้ยเอาแขวนอยู่ด้วย
แขวนครั้งแรกปะ
อย่าบอกนะว่าเป่าด้วย
เฟสแรก
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าเจอใครอ่ะไม่เจอพี่นะไม่เจอพี่
วิ่งไปซอกบ้านวิ่งไปซอกบ้าน
อ้าวเวรกรรมกลับแน่นอน
เดี๋ยวพี่รับให้เดี๋ยวพี่รับให้ ไปกิ๊บไปวิ่งไปกิ๊บ วิ่งไปกิ๊บ วิ่งไปกิ๊บ
มันมาหาหนูปะหรือมันไล่
ไม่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 มันไล่พี่
มี
โก้ต้องการคนจุกเพิ่มอีกคนไหม
เฉย
น้องน้องน้องคนนี้เป็นน้อง <chuckles> เขาดีผมอีกแล้วว่ะ
น้องไหนอ่ะ เขามาหาหนูเปล่าเขามาหาหนูเปล่าเขาหนูแกล้ง
อุ้ย อุ้ยเขาเลือก อุ้ย
อือ
อุ้ย
เอาแล้วโชว์ท่าแท้แล้วโก้
คือผมนึกว่า เขา
ใคร
เลือก
ไม่ต้อง จะเปิดทำไม
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ยินเหมือนกันพี่มันน่ากลัวมาก
โก้99หรือว่าติดเลย99ดีกว่า โก้เครื่องนี้99นะพี่ย่ออยู่นะ99ทิ้งไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่
มึงอยากฟังเพลงอ่ะ เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
เข้าไม่เอ่ย
มันเฝ้าผมเฝ้า
มีแทงหลังไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่มีพี่
ไม่มีทีนะ
ใครขยับมาเนี่ย
พี่รอให้
พี่เขามาตีหนูพี่เขามาตีหนู
หนูวิ่งมาทำไม
ยกได้นะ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 
ช่วยพี่ได้ เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ยกได้นะยกได้นะอยู่กับพี่
มึง
ยกได้นะ
ตื่นแล้วมัน
ไม่รู้กลับไหมนะไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่กับพี่
อะไรทำไม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่กลับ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  กลับแล้วกลับแล้ว
มีคนมาเคาะประตูเหรอ
เออมีคนไม่ใคร
ก็มีอะดรีนาลีนใช่ไหมใช่
หนูเล่นแล้วพี่เปีย disconnect พี่เรา disconnect
เดี๋ยว
พี่เรา disconnect พี่เรา disconnect เอา
เฮ้ยอะดรีนาลีนสวย
ใจเย็นใจเลย พี่หนูไม่เล่นแล้วนะตอนนี้จบโอ้โหกูจะไปเข้าห้องน้ำกูไม่ได้เข้าอีกโอ้
เขาแกล้งเปล่า
ไม่แกล้งทำพ่อมึงไง
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้มึงเป็นไรพี่ใจเย็น พี่กี้ มันมีคนมาขอ
เปิดตัวอยู่นะบ้านเล็ก
ใครขอ เมื่อกี้มีคนมาขอ ไม่รู้ใคร พี่กี้ไม่ขำหนูไม่ขำ
เปิดเลยเด้อ
ไม่มีใครเปิด
เฮ้ยชิบหายละ
ชิบหาย
ออกสิออกสิ อย่ายืนอย่างนั้นมันมาแล้วเอือทันไหมทัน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 
ทัน ทันทัน
มันบล็อกไม่ได้ตัวเนี้ย
มึงไอ้นาย
กูรอดไหมกูรอดกูรอดพี่เชื่อใจว่ากูต้องรอดใช่กูรอด
โอ้โหมึง คำหยาบเยอะมากเลยเนี่ย
เพื่อนเห็นท่อปะเนี่ยเพื่อนเห็นท่อปะ
อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
เราจะลงท่อพี่
เพื่อนเพื่อนจะเอาเหรอ
นะ พี่หนูไม่เล่นแล้วนะหนูเล่นแล้วนะ
ไปไปไป
เขาแกล้งเปล่า
อ๋อเพื่อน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 จะเอาท่อโอเค